เล่มสี่ หน้าหกสิบเจ็ดถึงหน้าเจ็ดสิบ ตอนที่สิบห้า ผมไม่ได้วางแผนไว้สำหรับการสนทนานี้จริงๆนะครับ ผมแค่สังเกตว่าการสนทนานี้ เป็นไปอย่างที่มันเป็น ผมไม่อยาก เลื่อนการพูดคุยเชิงลึกของรายการที่พระองค์ได้บอกกับพวกเราออกไปเป็นเวลานานครับ แต่นี่มันน่าหลงใหลเกินกว่าที่ผมจะพลาดโอกาสไปได้ พวกเราสามารถพูดคุยกันแบบสั้นๆได้ไหมครับ โอเค เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้สามารถเติมทั้งเล่มให้เต็มได้ นี่คือหลักสูตรอภิปรัชญา หนึ่งศูนย์หนึ่ง สูตรระยะสั้นของความเป็นจริงขั้นสูงสุด ตามที่พวกเราได้พูดคุยกันในบทสนทนาก่อนหน้านี้ องค์ประกอบทั้งหมดของชีวิตนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่เธอเรียกในภาษาของเธอว่า สติปัญญา หรือการตระหนักรู้ถึงการทำหน้าที่โดยธรรมชาติ การตระหนักรู้นี้ จะเติมเต็มแต่ละองค์ประกอบให้เต็มความจุสูงสุด นั่นก็คือทุกๆองค์ประกอบเต็มไปด้วยสติปัญญาของพระเจ้าทั้งหมดอย่างเต็มรูปแบบ และแน่นอนว่ามันไม่ถูกต้องที่จะพูดว่าองค์ประกอบของตัวมัน คือสติปัญญาในรูปแบบของอนุภาค ดังนั้นแต่ละองค์ประกอบของชีวิต ลงไปถึงอนุภาคโมเลกุลย่อย คือส่วนหนึ่งของจิตใจของพระเจ้า ถ้าเป็นไปตามความรู้สึก ในแบบทางโลกของเธอ นั่นจะเป็นวิธีที่เธอเรียกมัน และฉันไม่มีเหตุผลที่จะโต้แย้งกับเธอ องค์ประกอบของความจริงแท้ที่สำคัญถูกดึงดูดซึ่งกันและกันโดยรูปโฉมหรือลักษณะเฉพาะที่เธอเรียกในแบบมนุษย์ว่า หน้าที่โดยทั่วไป นั่นคือพวกเขากำลังพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง และมันคือสิ่งเดียวกันที่พวกเขาทั้งหมด อยู่ในการกระทำการเคลื่อนไหวตลอดกาลและการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องด้วยจุดประสงค์ ซึ่งจุดประสงค์ของพวกเขานั้นง่ายที่จะเป็น พวกเขาตระหนักว่าสิ ว่าชีวิตคือการเคลื่อนไหว ถ้าการเคลื่อนไหวหยุดลง สิ่งที่เธอเรียกว่าชีวิต จะไม่ดำรงอยู่ ชีวิตเท่ากับการเคลื่อนไหว เท่ากับชีวิต ใช่แล้ว สิ่งที่แต่ละองค์ประกอบต้องการที่จะเป็นนั้นไม่สำคัญ องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบไม่มีความชอบในเรื่องนี้ มันแค่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ ความปรารถนาของมันคือการเป็น สิ่งที่ถูกเรียกว่าการจัดเรียง คือการดำเนินการร่วมกันตามที่เธอบอก มันถูกสร้างขึ้นโดยอิทธิพลของการสั่นสะเทือนของแรงใดๆ ที่มีขนาดใหญ่กว่าองค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบ ซึ่งนี่คือวิถีทางตั้งแต่ต้นจนจบของทุกๆธรรมชาติ แรงยิ่งมีขนาดใหญ่มากเท่าไร แรงดึงดูด แรงดึงก็มีมากขึ้นเท่านั้น และมันมีอยู่ในทุกๆองค์ประกอบที่มีขนาดเล็กกว่า ภายในพื้นที่ที่มีผลกระทบ ดังนั้นทุกๆองค์ประกอบภายในพื้นที่ที่มีผลกระทบใดๆ จะตกอยู่ในการจัดเรียงด้วยแรงขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังดึงไปทางมัน ไม่เคยมีใครบอกผมแบบนี้นะครับ ทำไมมันไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เพื่อเด็กๆทุกคนล่ะครับเนี่ย มันสามารถอธิบายได้ และในอารยธรรมของสิ่งมีชีวิต ที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงเป็นเช่นนั้น การตระหนักรู้นี้ได้ถูกแบ่งปันกับสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการบอกเกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียวของชีวิต ดังนั้นถ้าเธอเป็นในฐานะผู้สร้าง จึงมีความปรารถนาให้ทุกองค์ประกอบของชีวิต จนไปถึงอนุภาคขนาดเล็กได้เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เฉพาะเจาะจง เธอสร้างการจัดเรียงโดยใช้แรงของพลังงานที่ผสมผสานเพื่อมุ่งเน้นไปในทางที่เฉพาะนั้นๆ และแนวความคิดคือแรงนั้น แล้วอะไรที่สร้างความมุ่งเน้นนั้นล่ะครับ พวกเราจะสร้างพลังงานที่เป็นความคิดให้มุ่งเน้นไปในทางที่เฉพาะเจาะจงได้ยังไงล่ะครับ ความปรารถนา ความปรารถนาดำรงอยู่ภายในจิตวิญญาณ มันคือจิตวิญญาณที่ได้ถูกนิยามไว้ เป็นคำคำเดียว จิตวิญญาณคือสถานที่ที่แสดงออกถึงความปรารถนาของพระเจ้า เพื่อที่จะได้รับประสบการณ์ด้วยตัวของมันเอง ความปรารถนาคือผู้สร้างเจตจำนง เจตจำนงคือผู้สร้างความคิด ความคิดคือผู้สร้างการกระทำ การกระทำคือผู้สร้างผลลัพธ์ อย่างไรก็ตาม ความคิดทั้งหมดถูกสร้างด้วยเจตจำนงที่เกิดขึ้นจากความปรารถนาของจิตวิญญาณ ความคิดสามารถมีจิตใจเป็นของตัวเองได้ นั่นก็คือการกระตุ้นของพลังงานที่เป็นผลจากความคิดที่เกิดขึ้นจากความต้องการของร่างกาย สิ่งนี้จะก่อให้เกิดการกระทำในชนิดที่แตกต่างกัน มันสามารถสร้างความแตกต่างของผลลัพธ์ได้อย่างสิ้นเชิงกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณ จิตวิญญาณในผลลัพธ์แห่งความปรารถนาไว้ในจิตใจของเธอ จิตวิญญาณใส่ผลลัพธ์แห่งความปรารถนาไว้ในจิตใจของเธอ แต่ร่างกายของเธอทำให้เธอเดินออกไปจากจิตใจในช่วงหนึ่ง นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเธอคิดว่าเธอคือร่างกาย ซึ่งแตกต่างจากการรู้ว่าเธอคือจิตวิญญาณ คนส่วนใหญ่หวังว่าพวกเรามีจิตวิญญาณ หรือเชื่อว่าพวกเรามีจิตวิญญาณ แต่ไม่ได้แน่ใจว่ามีจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม พวกเราแน่ใจว่าพวกเรามีร่างกาย ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุที่คนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองมีไร เธอพูดถูก เธอพูดสิ่งนี้ให้เข้ากันได้เยี่ยม มันคือวิธีทางของการรวมชิ้นส่วนปริศนาเข้าด้วยกัน ตอนนี้ทุกๆองค์ประกอบของความจริงแท้ที่สำคัญ จากแต่ละจิตวิญญาณจนกระทั่งถึงทุกๆหน่วยของพลังงานในร่างกายและในจักรวาลนั้นเต็มไปด้วยความปรารถนา ซึ่งเป็นรูปแบบที่เฉพาะหรือเป็นการแสดงออกของพลังงานโดยตรงตามส่วนสัตว์ขนาดของมัน องค์ประกอบที่เล็กที่สุดมีความปรารถนาที่เล็กที่สุด องค์ประกอบที่ใหญ่กว่าได้ถูกสร้างขึ้นจากการที่องค์ประกอบที่เล็กที่สุดได้ดึงดูดถึงกัน เชื่อมต่อกัน ซึ่งก่อให้เกิดองค์ประกอบที่ใหญ่กว่า ซึ่งเป็นความปรารถนาที่ดีกว่า ผลรวมของความปรารถนาที่ดำรงอยู่ภายในองค์ประกอบต่างๆของชีวิตจะถูกค้นค้นพบเพื่อดำรงอยู่ในสัดส่วนโดยตรงตามขนาดขององค์ประกอบ ความคิดของความปรารถนาเป็นเหมือนหัวเทียนเครื่องยนต์ของชีวิต ดังนั้น ถ้าสิ่งที่พวกเราเรียกว่า พระเจ้า คือทุกสิ่งที่เป็น นั่นจะทำให้ความปรารถนาของพระเจ้า เป็นความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทั้งหมด ถูกต้อง ชัดเจนมาก และความปรารถนาของพระเจ้า คือความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตทุกตน นั่นคือทุกๆองค์ประกอบของและซับซ้อนมากพอที่จะสะท้อนถึงการตระหนักรู้ในตัวเองว่ามีความสามารถในการสร้างความเป็นจริงของตัวเองได้โดยใช้เจตจำนงอย่างอิสระและทางเลือกที่มีสติ นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุของการพูดถึงองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิต อนุภาคเล็กๆแต่ละอนุภาคของความจริงแท้ที่สำคัญนั้น ไม่มีความชอบ ใน เรื่อง ที่ว่าการผสมผสานขององค์ประกอบจะจัดเรียงอย่างไร จิตวิญญาณของเธอซึ่งเป็นกลุ่มของอนุภาคนั้นมีเจตจำนง จิตวิญญาณของเธอคือการมีอยู่ของเจตจำนงของพระเจ้า ซึ่งได้แยกซึ่งได้แสดงออกถึงพระเจ้าในทุกขณะตามที่สิ่งมีชีวิตได้กำหนดไว้ สิ่งมีชีวิตที่มีอิสระในการสร้างสิ่งใดๆก็ตามที่มันเลือกซึ่งก็คือหนทางของพระเจ้าในการแสดงออกอย่างยิ่งใหญ่ หรือจะพูดอีกหนึ่ง ทางหนึ่งก็คือ เธอทั้งหมดมีเจตจำนงที่เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอเรียกว่าเรื่อง คือ สิ่งที่ทำให้เธอเกิดการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานบริสุทธิ์ไปสู่สสารที่เป็นของแข็งซึ่งก็แล้วแต่เธอทั้งหลาย และ ใน สร้าง ทางเลือกนี้ เธอสามารถฟังร่างกายของเธอทั้งร่างกายและจิตใจของเธอ หรือแม้แต่จิตวิญญาณของเธอได้ และนี่คืออภิปรัชญา หนึ่งศูนย์หนึ่ง หลักสูตรแบบสั้นๆของความจริง ขั้นสูงสุด